มากอายเขา
มา
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะคะ กับรายการ Make It Right วันนี้เราชื่อ topic ชื่อว่าเดินทางไปหาหนุ่มๆ วันนี้เราจะแอบไปดูหนุ่มๆกันว่าหนุ่มๆเขาทำอะไรกันอยู่นะคะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเจอกับหนุ่มๆทั้ง3คนสำหรับกองเราวันนี้นะคะ คนที่หนึ่งคือ
มันก็ต้องมีทางของมันใช่ไหม
ทักทายกล้องหน่อยฮะทักทายกล้องหน่อยฮะ
โย่ สวัสดี
เฮ้ยคุณทักทายกล้องหน่อยฮะ
หลบตา มีหลบตาว่ะ
คือวันนี้วันที่สอง
นายยังกินอยู่
วันนี้เป็นวันที่สองนะคะน้องบูมก็ยังพูดไม่รู้เรื่องเหมือนเคยนะฮะเรามาเริ่มคุยกันเลยแบบว่า
ใจนางค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะน้องฟิวฮะรู้สึกยังไงบ้างฮะ
สบายมากเลยครับ เพราะว่า ถ่ายไปประมาณ
2 ชั่วโมง
2-3 ซีน
และที่เหลือหลับ พี่แทนเป็นไงบ้างฮะชดใช้
พี่แทน
เมื่อวานกลับเร็ว
เมื่อวานกลับเร็ว
เมื่อวานมาซีนเดียว
วันนี้มาคุ้มเลยฮะ
วันนี้พี่แทนถ่ายค่อนข้างเยอะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยพี่แทน
พี่แทนมีอะไรพิเศษบ้างในวันนี้ เพิ่งถ่ายไปเป็นไร
มีอะไรไม่ชีวินบอกดิ
วันนี้ก็ซีนพิเศษสำหรับพี่แทนนะฮะก็พี่แทนมีร้องเพลงด้วย
มีร่ำร้อง ต้องฟังกันว่าเพลงอะไร
ต้องอยากฟังกันนะฮะว่าบอกเลยว่าพี่แทนร้องเพลงเพราะไพเราะพอพริกนะกูจับให้
โอ้
มาก
พี่แทนร้องไพเราะพอพริก
ขนาดนั้นเลยฮะ
นะคะตอนนี้จริงๆวันนี้พี่แทนร้องเพลงค่อนข้างเพราะนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้พี่แทนโชว์นิดนึงแบบนิดนึง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงนะ
เพลงแต่งให้ไม่ไรหน่อยวันนี้พี่แทนเขาแต่งเพลงเองนะฮะแต่ง
เพลงที่ออกมาจากบ้าน
แต่ง
ตาม feeling ครับผม อ๋อที่แต่งใช่ไหม
รอเพียงใครคน
ใช่
ฉันขอฝากเพลงนี้ให้เธอ เป็นของขวัญและทำให้เธอมั่นใจ ว่าไม่ไปไหน
บูมอารมณ์ร่วมนะลูก
แม้ว่าเธอจะเหี่ยวลงเท่าไรไม่
อารมณ์ร่วมของมัน เอาไปกินในน้ำ
5 นาทีไปหน้าเฟซ
สำคัญ ขอบคุณฟ้าที่
อีก5 นาที
แค่3 นาทีอะไร
นำพา ส่งเธอมาเป็นคู่กัน และมาม่าที่ให้กำเนิดตัวฉัน มารักเธอประมาณนี้
มาน่ารัก
ฟังปุ๊บปวดขี้ปั๊บ งงไปหมดค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีหม่าม้าด้วย
อันนี้นี่คนสุดท้าย
บูมพูดให้รู้เรื่องนะลูก
เขาติดตาเขาติดตา
พี่ลุ้นหนูมาก
น้องบูมฮะวันนี้
วันนี้ความรู้สึก
สั้นๆได้ใจความ
จะไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะว่า
มันจะยาว
มันยืดเยื้อแล้วผมกำลังกินอยู่ฮะ ซึ่ง วันนี้ก็รู้สึกดีครับผม
คำง่ายๆสั้นๆของพี่บูมคือคำว่าดี แค่นั้นเลยไม่มีอะไรที่คำว่ายืดเยื้อยืดเยื้อคือคำเกริ่นของนางทุกครั้ง งงงวยมากวันนี้นะฮะอาหารกองเราค่อนข้างน่ารักมาก
น่าจะเข้าคอร์ส
ดูนะฮะพี่แทนกินหมดเลยทุกอย่างพี่ฟิว
ครับพี่แทนกินไก่แล้วจะเป็นโรคเกาต์ไหมซีเมน นาง
ปรึกษานะฮะช่วงนี้พี่แทนกินไก่ค่อนข้างเยอะมาก
เรากินไก่เยอะมาก ลากไปกินเลยนะ บางที
เดี๋ยวพูดอย่างนั้นเดี๋ยวจะมีมาให้อีก
แล้วใคร แล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครจะดีมากถ้าเกิดสมมติทุกคนส่งข้อมูลเขาว่าโรคเกาต์ให้พี่แทนนะฮะ พี่แทนไม่ค่อยรู้เลยว่าโรคเกาต์คืออะไร นะฮะขอข้อมูลหน่อยแล้วก็ อีกประมาณ5 นาทีเราจะต้องกลับเข้าไปอยู่หน้าเซตกันเหมือนเดิม
เดี๋ยวเมื่อเราว่างเราจะมาไลฟ์ตลอดเวลา
ใช่ฮะก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจกันหน่อยนะครับแล้วก็ อ้อนหน่อยอ้อนขอกำลังใจสำหรับคนชาวไร้หน่อย
ฝากไอ้เรื่องสงกรานต์ด้วย
ขอกำลังใจหน่อยนะครับ
เอ๊ะ
เรื่องวันสงกรานต์
ทำไมต้องเปลี่ยนเสียงวะ
เออ
เขามีสองเสียงตลอดนะพูดเสียงปกติ
ทิชชู่มีกากเพชรด้วย
สวัสดีครับผม
เปลี่ยนเสียง
เฮ้ยจริงเนี่ย
ขอกำลังใจหน่อยนะครับ
อยู่เป็นว่า
อ่ะพี่แพรอย่าพูดอะไร
พูดจริงเนี่ย
ไม่มี
ครับ
กับ
นี่พี่
พูดอะไรพูดอะไรฮะ
แก๊งแฟนคลับ
น้าลองไป
เธอเอาไปเช็ดหน้าเธอไง
ก่อน
ไม่ได้เช็ดหน้าครับแผ่น
ก็ขอบคุณแฟนคลับ
เอาเหรอ
ใหม่พี่น้าลองดู
ทุกคนนะครับผมของ ทั้งพีคทั้งบูมหรือว่าของหลายๆคนนะฮะก็มีพวกพี่ๆนี่แหละครับผมที่ช่วยแบบว่าแชร์ช่วยกระจายเสียงอะไรเรื่องนี้ Make it right นะฮะก็ช่วยๆกันแชร์นะครับผมมี
เป็นเรื่อย
Facebook ทุกคนอยู่แล้วล่ะก็แชร์กันเยอะๆนะ เรื่องนี้ก็เต็มที่จริงๆ
อ่า
ฝากด้วย
พี่บูม
ฝากด้วยนะครับผม
จบแล้วเหรอลูก เอายาวกว่านี้ไหมพี่ให้โอกาส
วันนี้จะไม่ยืดเยื้อ
ใครอยากได้ทิชชู่ที่มีกากเพชรเป็นรุ่นใหม่ครับ
คลินิก
ซื้อได้ครับ
ครับอะไรวะ
คลินิก
ไม่ใช่สปอนเซอร์ลูก
Aloe and E ฮะ ผมเพิ่งค้นพบเมื่อกี้ครับว่ามันมีกากเพชรด้วย
ไม่กับเพลงด้วย
และนุ่มมากครับ
ไปโฆษณาให้เขาอีก
เป็นทิชชู่ที่แบบไม่ซับน้ำอะฮะ แล้วก็แบบ
เดี๋ยวดูไม่ได้พี่จะ
ยืดเยื้อมาก
คือไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เลยอะ
มีก็มีกากเพชรไง
เนี่ยฮะดูฮะดูฮะ
มีกากเพชร
ดูนะครับ
ซึมซับเร็ว
ไม่ซึมซับเลยดูฮะ
โฆษณา
เฮ้ยมันไหลอ่ะ
เนี่ย ไม่ซึมซับน้ำครับ
เอ อ
ไม่เอาหนูเพิ่งบอกว่าดีเมื่อกี้อ๋อ
ซับความมันครับ
โอเคโอเค
ทุกคนให้ฝากสงกรานต์ด้วย
ฝากสงกรานต์หน่อยสงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์ไม่
สงกรานต์เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมาก
บ้าคนละสงกรานต์
ไม่ใช่ สงกรานต์วันสงกรานต์ลูกตลก
อ๋อเหรอ
วันสงกรานต์
ไปอีก เอามา
ทำไมอ่ะ
เอาอะไร
วันสงกรานต์
ฝากสิฝาก
อ๋อวันสงกรานต์
คือ ฝากถึงวันสงกรานต์ให้ทุกคนหน่อย
เออเป็นยังไงบ้างให้คนละคน
วันสงกรานต์ขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะครับ
อ่ะ
ครับ มีสติสตังในการเล่นน้ำหน่อยนะครับผมก็
พี่ไบร์ทไปเล่นที่ไหน
พี่ไบร์ทโอ้โหไม่มี
บอกสพิกัดสิอยากไป
ผมรอใกล้ๆแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนคนไหนมาชวนก็ไปด้วย
ไปบอก พี่ไบร์ทจะอยู่
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มี plan นะ
ประมาณศาลาแดงอ่ะซอยไหนซอยหนึ่ง
โอ้ไม่หรอก
แต่บอกเลยว่าพี่ไบร์ทแบบ เก็บน้ำไว้เยอะมากนะคะช่วงนี้เตรียมตัวปล่อยฮะปล่อยน้ำวันสงกรานต์นะคะ
ทำไม
เดี๋ยว
อะไรยังไง
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะงง18 บวกครับ
อ่าน้องบู
ผมยังไม่ทันคิดเลยเนี่ย
น้องโบมาสงกรานต์ฝากถึงแฟน
วันสงกรานต์สำหรับผมเป็น
เตรียมอันนี้ไปได้นะคะคุณ
วันที่ดีคือว่า
หยุดโฆษณาค่ะหยุดโฆษณาได้แล้วค่ะ
เตรียม
วันสงกรานต์เนี่ย
ปิดก่อน
มันเป็นประเพณีครับ
วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
ที่จะให้
เริ่มแล้ว
รดน้ำลำหัว
ใช่ครับเป็นการไป
อยากพูดอะไรพูด
ปีใหม่ไทยปีใหม่
คารวะญาติผู้ใหญ่ครับผม
ยาวๆไปเลยลูก
เราก็อยากให้ ทุกๆคนนะครับไป
คารวะ
คารวะ
ทักทาย
ญาติผู้ใหญ่
ญาติผู้ใหญ่กัน ครับผม
อันนี้เป็นความรู้ใหม่กับสงกรานต์นะฮะ เราจะต้องไปคารวะ แล้วก็กลับไปทักทายญาติผู้ใหญ่ด้วย อันนี้
ประมาณว่าเป็นอะไรในตรุษจีนอะไรอย่างงี้ปะ
เออเนาะค่ะก็ ตอนนี้เดี๋ยวทุกคนจะต้องเข้าไปอยู่ในหน้าเซตแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะฮะ ก็อยากจะให้น้องๆ bye bye กันก่อนนะคะแบบ bye bye กันก่อนไปเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
ไป ถ้าตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ธนมินวงศ์สกุลพัฒน์นะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะ
เร็วมากตัดมาเร็วมากกล้อง
เราก็อยู่กับน้องๆ ตอนนี้น้องๆก็ไม่ค่อยอยู่แล้วเราก็อยู่กันไปก่อนนะคะ สามารถออกกันได้เลยนะคะ
อยู่ตามติดตาม
ตอนนี้
ดูติดของ
93 คนแล้วค่ะ
13 คนงั้นก็อย่าเพิ่งออก งั้นตามเขาไปเลยชีวิต
งาน พอบอกเดี๋ยวก่อนพอบอกว่าออกได้เลยนะเหลือ
ตาม
90 คน
เพราะว่ามีหน้าเธอไง
ไม่นี่
เอาหน้าน้องๆโชว์สิ
แม่พอบอกว่าออกกันได้นะคะ ก็ 95 เลยนะคะ ตอนนี้
งั้นพี่ครับตามไปเลยครับตาม
เดี๋ยวเราจะแอบตามเด็กๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะอ่ะตามกันไปนะฮะ
ไปดูข้างใน
ต้องเก็บจาน
มีคนบอกว่าพี่แทนกินไก่เยอะระวังนมโตนะคะ อยากให้ดูนมพี่แทนนิดนึง พี่แทนนมอยู่ไหน
โอ้ ผมอยากมีนมมากเลยเนี่ย มันไม่มาสักที
ดู นี่นะฮะไม่มีนมเลยดู
อยู่แถวๆนี้
เอ้ย
ตามไป
ตามมานะฮะคุณ เราก็ยังไม่ได้อะไรจากการที่น้องบูม กินของหวานอยู่ดี นะฮะ นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะค่อยๆเดินไป ตอนนี้ก็อยู่หน้าเซตกันนะฮะ คอตูมเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
เมาเลยเหรอ
ยังไม่เมานี่ เมาเลยเหรอ
เมาแล้ว ชิบหาย
เมาแล้วฮะคุณ
เมาแล้ว
ใช่ค่ะมาแล้ว
คุณจะต้องเมาแล้ว
ผมยังไม่มีเหล้าเลยจะเมาได้ไงเนี่ย
แล้วบทซีนี้ยากมากนะฮะพี่ใบจะต้อง เมา
ใครมีบท นายเอาบทถัดต่อไป
นี่เรามาแอบดูหนุ่มๆเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่านะคะ เรามาดูว่าหนุ่มๆจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันยังไง
อย่าสิ
และแอบดูแค่นิดเดียวแอบดูนิดเดียวแอบดูนิดเดียว
มาทำไง
ดูนิดเดียวแอบดูนิดเดียว
แอบยังไง
แอบแค่นี้แค่นี้
เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เห็นไหมเนี่ย
ขา ไม่เห็น
โอเค
โยนเสื้อลงมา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 พื้นโยนพื้นแล้วไอ้เจ๊เจ๊เจ๊ พี่แทนเปลี่ยนเสื้อแล้วนะฮะไอ้เจ๊เจ๊อ่ะมึงข้ามเสื้อพี่แทนลูก
ขอโทษค่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊นี่นะฮะระหว่างนี้เขากำลังเปลี่ยนเสื้อ
รอก่อนนะน้อง
ไอ้ อีกนิดนึงนะฮะเปลี่ยนเสร็จแล้วหันมานะฮะ
เฮ้ยติดผิดว่ะ
ไอ้ทำไมลีลาล่ะคุณ
ติดผิด
นะจ๊ะนะจ๊ะอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ
เลื่อนมาหน่อย
อยากเห็นซิกแพคบอกเลยว่าพี่แทนไม่มีซิกแพคนะฮะ
นี่มาได้แล้วล่ะ
อาซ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 า รับหลังพี่แทนเมาได้ไหมครับเปลี่ยนเสื้อพี่แทน ไปพี่แทนไปนั่งสมาธิแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มนะฮะ พี่พีคฮะ
ครับ
พี่แพนพี่แพน พี่แพนมองมากเลย มาก็เดี๋ยว เราก็จะต้องไปทำงานแล้ว แล้วก็ ขอให้กำลังใจนักแสดงด้วยนะคะ ก็
ประตูนี่มันเลิศอย่างนี้นี่เอง
อยากให้ทุกคนตอนนี้ก็ดูหน้าเซตค่อนข้างวุ่นวายเลยครับ หน้าเซตค่อนข้างวุ่นวายมากๆเลยเนาะก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาจัดใหม่เนาะบ๊ายบายค่ะ